สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้เกม Ragnarok X Next Generation นะผมหรือ ROX นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาครับผมเป็นกาชาอาวุธฟ้าเลเวลห้าสิบนะครับ ตอนนี้ผมขาดคาถาแค่อันเดียวเองครับผม โอเคครับไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้นะครับอยู่อันนี้นะ เปิดกาชาอันนี้นะครับ เป็นอาวุธนะครับ อาวุธเครื่องป้องกันต่างๆ Equipment นะครับ เครื่องประดับนะครับ อันนี้ก็มีหลายเลเวลนะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ อันนี้ สี่สิบ อันนี้ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ เราจะเปิดที่ ห้าสิบ นะครับผม ถ้าเพื่อนว่าผมอยากได้อันไหนนะครับ ผมอยากได้คาถาครับ อยากได้อาวุธหลักของเรานะครับ อันนี้เลยครับผม นี่ผมจะได้ฮิวแรงๆนะครับ นี่ผมอยากได้มากเลยท่านผู้ชม อันนี้ผมก็เตรียมมาแล้วนะครับ เก้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะครับ สามารถหมุนได้หมด สิบเจ็ด รอบนะครับ ถ้าถามว่าจะหมุนหนึ่งครั้งหรือสิบครั้งนะครับ ก็สิบครั้งไปเลย ลุยไปเลยครับ อันนี้ผมขอห้าแล้วกัน สาม สี่ และห้าครับ ครั้งที่ห้านะครับ เราจะได้หัวเราะแบบ <laughs> เปิดอันที่ห้าก่อน จะได้ไหมนะครับ คาถาจงออกมา อันแรกของขาว ถัดไป เออ ฟ้า อ้าว หมดเลย เฮ้ย เฮ้ย ใช่เปล่า พีแอทแท็กคอ เออ มันเอามาทุบ มันคนละตัวกัน นาย โอ้โห แล้วได้โล่ โล่มีแล้วอ่ะ <laughs> โล่มีแล้ว <laughs> โอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้ อันนี้ใช้ได้ไหม ไม่ได้ครับ อ่า อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปย่อยกันก่อนนะครับ เอ็น พี ซี ย่อยอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ กดย่อยอุปกรณ์ครับผม ไม่ใช้อันไหนก็ย่อยให้หมดเลยนะครับ ไม่ใช้เยอะด้วยสิ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เออ แล้วก็อันนี้แล้วกันครับ อืม รองเท้าด้วยไหม รองเท้าด้วยนะ เราไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวรีทั้งหมดนี้เลยได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเหรียญเลยเหรอ มันช่างเยอะอะไรเช่นนี้ กลับมาแล้วครับ เราก็สามารถเปิดได้อีกสิบรอบเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นครับ กดทีเดียวไปเลย เอานี้นับสามเป็นผู้ชายนับสามนะครับผม <laughs> ทำหนึ่งบอกสามนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก เมื่อกี้นะครับ เราคลิกที่อันอื่นนะครับ ไม่คลิกที่บอลเนี่ยมันออกหมดเลยนะท่านผู้ชม แต่เนี้ยเราเป็นผู้ชายนับสามนะครับ แล้วก็ขอกดลูกบอลก่อนสามทีแล้วกันครับผม ผมขอกดลูกนี้แล้วกัน ได้ไหม ได้ ได้ก็บ้าแล้ว ได้ไหม เออ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเดิม
What? What the fuck?
เหมือนเดิม <laughs> โอ้แย่แล้วได้ไหม เออได้ชุดนะครับ ชุดเราก็ไม่ใส่นะ เดี๋ยวเราจะใส่เซตมาแทนนะท่านผู้ชม กดไปเลยครับ จงออกมา ออกอาวุธ ออกอาวุธ ออกไหม ไม่ออกเหรอ คาถาออกครับ ออกของห้าสิบนะครับ โอ้โหยังดีนะท่านผู้ชม โอ้ถ้าอันนี้ไม่ออกนี่ผมเกลือมากๆเลยนะครับ โอ้อันนี้เราไม่ใช้อยู่แล้วนะ อืมไม่ใช้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ย่อยเลยครับ ไป อันนี้นะครับเราจะเปิดได้หมดอีกสี่ครั้งนะครับ ก็ต้องหมุนทีละครั้งนะท่านผู้ชม ไปครับ เลื่อนเลยอย่างรวดเร็วนะครับ ความไวดั่งปีศาจอยู่แล้วนะครับ ได้ไหม กดไปดิ กดไป เฮือได้โล่ครับ ได้โล่ แต่เราไม่ได้ใช้นะ <laughs> แย่ละ ไปครับ ไปต่อเลย ผู้ชายนับสามเหมือนเดิมครับผม สาม อันนี้ก็ถือว่าเราโชคดีนะครับ อย่างน้อยนะ ได้เนี้ยอาวุธมานะครับ หนึ่งอันนะครับ ถึงจะเป็นของขาวก็เถอะ เออข้ามไปเลยครับ อย่างรวดเร็วครับผม อ่ะห้านะ สาม สี่ และห้าครับผม อื้อหือ จะหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าหรือเปล่ามาดูกันนะผม หัวเราะไหมนะครับ เด้งสามละ เด้งครั้งที่สามละ ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้ากด อื้อหือ <laughs> แต่นี่เป็นของ M Damage นะครับ <laughs> แต่มันไม่ได้สิ่งที่เราอยากได้นะสิ ดวงดาวครับ ครั้งสุดท้ายแล้วจงออกมาคาถา คาถาของข้า จะมาหรือเปล่านะครับ ขอให้มาเถอะ ต้องมาแล้ว ไม่มาไม่ได้แล้ว กลัว เฮือได้ ตีศูนย์ <laughs> หอกเฮือ อันนี้เท่าที่เราได้มานะครับ อันนี้ก็เป็น talisman นะครับ พีเพนเดี๋ยวไปย่อยไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ อันนี้ M เพนนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็ดีนะ แต่เราอ่ะก็ต้องใช้อันนี้นะครับ ตัวลด cooldown อันเก่านะครับ โอ้ อันนี้เสียดายมากเลยท่านผู้ชม ผมแนะนำทั้งหมดไปย่อยนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย ขอให้ได้นะครับ นับสามผู้ชายนับสามก็มานะท่านผู้ชม จะได้หรือเปล่านะครับ หลังจากเปิดอันนี้นะผมก็จะมีนะครับ เออไม่ได้ ผมก็จะมีเปิดของเพื่อนผมอีกนะครับ อันนี้นะ ก็สรุปนะครับว่าเราไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราได้มานะครับ ผมก็จะมีอันนี้นะที่ใช้ได้แน่นอนนะครับ ก็คืออันนี้นะครับจะเป็นอาวุธนะครับเลเวลห้าสิบแต่เป็นของขาวครับผม โล่นะครับ อันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนนะ เผื่อผมอ่ะสามารถ combo กับตัวนี้ได้อาวุธหลักได้นะครับ ส่วนอันนี้ผมก็อาจจะเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันเพิ่มทั้ง INT เพิ่มทั้ง DEX นะครับ ตรงสายอยู่แล้วส่วน DEX นะครับ มันก็สามารถเพิ่มการลดไล่ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูของเพื่อนผมเปิดกันเลยนะครับ อันนี้ตัวละครของเพื่อนผมนะครับเป็นพ่อค้านะครับ และเขาก็มาฝากผมเปิดนะครับผมเขาอยากได้โล่มากๆเลยครับเขาสามารถเปิดได้หมด สิบสอง ครั้งนะครับ และเขาอยากได้โล่นะครับ P Damage Bonus ของพ่อค้านะครับ ในตอนที่ผมเปิดให้เพื่อนผมนะครับ เกิดปัญหานะครับ เสียงไม่เข้าไมค์นะครับ อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับผม อันนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเพื่อนผมเปิดได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย
เออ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 ไม่ได้เลยสิ่งที่ต้องการ ต้องการแค่โล่ขวานก็มา มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ผมว่าแย่แน่ๆเลยครับนำไปย่อยนะ ย่อยมาได้อะไร ได้รองเท้าครับ สมุดเอาไว้อ่านหนังสือเหรอ ก็คุ้มครับ ย่อยอีกครับ
ก็จบลงไปแล้วนะกับการเปิดนะครับเซตอาวุธ ห้าสิบ นะครับผมก็ขอบอกนะว่าเกลือนะครับไม่ได้สิ่งที่ต้องการนะครับผม แต่มันก็ยากจริงๆครับผม <laughs> ก็ต้องยอมรับเพราะว่ามันมีหลายอันมากๆเลยนะครับ อันนี้เราได้อาวุธหลักนะครับเป็น ห้าสิบ ของเขามาก็ถือว่าดีครับก็ประหยัดลงได้นะครับ แต่อันนี้นะครับของฟ้าไม่ออกครับก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าผมมาแก้ตัวใหม่แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับกด Subscribe เยอะนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีแน่นอนครับผมเรื่องการสุ่มกาชานะขอบอกแล้วช่องเราทำแน่นอนครับโอเคครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ